ว้าว อือหือกลิ่นเหม็นอับภายในรถของเราแรงมากๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมไปทำน้ำยาลดกลิ่นเหม็นอับภายในรถของเรานะครับก็กราบสวัสดีครับผมพี่ๆเพื่อนแล้วก็เอาผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ตเช่นเดิมนะครับผมวันนี้นะครับก็จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมไปทำน้ำยาลดกลิ่นเหม็นอับภายในรถของเรานะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำยาลดกลิ่นเหม็นอับภายในรถของเราด้วยกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อนครับ
Okay.
โอเคนี่นะครับผม วัสดุที่เราจะเอามาทำเป็นน้ำยาลดกลิ่นเหม็นอับภายในรถของเรานะครับผมก็จะมีมะกรูดนะครับผมแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับ นี่นะครับ ยี่สิบสี่บาทนะครับผม ราคาก็ไม่แพงนะครับผมถ้ายังไงก็น่าจะมีตามครัวเรือนของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำด้วยกันเลยนะครับโอเคนี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะครับผม สองช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม สองช้อนนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะ ใส่ มะกรูดลงไปนะครับ นี่นะครับมะกรูดของเรานะครับ ก็บีบน้ำลงไปนะครับ ว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทิ้งลงไปทั้งเปลือกเลยนะครับ ว้าวหอมมากๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ก็บีบน้ำลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักสองชั่วโมงนะครับพี่ๆเพื่อนครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงนะครับว่ากลิ่นเหม็นอับภายในรถของเรานะครับจะหายไปจริงหรือเปล่านะครับพี่ๆเพื่อนครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะปล่อยทิ้งไว้สักสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะขึ้นมาดู กลิ่นในรถของเราอีกทีนึงนะครับว่ากลิ่นสกปรกหรือว่ากลิ่นเหม็นอับต่างๆนะครับผมมันจะหายไปจริงหรือเปล่านะครับพี่ๆเพื่อนครับ
Two hours later.
อืม กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนครับผม นี่นะครับ น้ำมะกรูดนะครับผมแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับผมหอมเต็มคันรถของเราเลยนะครับเป็นไงบ้างครับผม ไม่ได้โม้นะครับสุดยอดครับ เป็นไงบ้างครับพี่ๆเพื่อนครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะครับ ฤดูนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับฝนตกถนนลื่นขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผมอย่าขับรถกระชั้นชิดจนเกินไปนะครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ